เป็นไงงวดนี่ฝันดีวะ
ฝันดีอยู่ฮะแนว
ฝันว่างได้บอกข่อยฟังหน่อยนะ
ก็ยังว่ากบมันเสิงกัน
กบเซิงกัน
ฮะแนว
กบเซิงกันมันสิออกตัวใดบาทเนี่ย
กบเสิงกันเข้าวามต้องมีห้า
กบเซิงกันต้องมีห้า
ฮะแนว
ห้ามาได้ใส่
เวลากบมันเสิงกันก็มีแหงคือเฮานี่ล่ะ
มันเซิงกันมันมีแห้งคือเฮา ก็ยังว่าหามันมาได้ใส่
เวลาเจ้ามีแหงนะเจ้าห้องว่าซะได
เวลาคอยมีแห้งเด้คอยก็อ้า ฮ่า ฮ่าเด้อ
นะฮะนะ
โอ้ หามาจากหมองนี่เด้
ฮันเนียว
มาจากหมองมีแห้งเนี่ยนะ
ฮันเนียว
โอ้ตาย <laughs> กบเซิงกันได้ฮะ เอ้า จังสันมันก็ขาดอีกตัวหนึ่งนี่แหละเนาะ
ค่าตัวหนึ่งฮันเนียว
ถ้าขาดตัวหนึ่งเดี๋ยวข่อยสิพาไปขูดเลข เอาอีกตัวหนึ่ง
ไปขุดอยู่ไหน
ไปเดี๋ยวข่อยพาไป สนใจบ่ล่ะ
สนใจอยู่ได้เฮบ่ล่ะ
เอาได้แล้วเนาะ ไปท่านะ
เอาปะปะปะนะ
โอ้ยไปก็ไปไปขูดเลขก่อน
ขูดตั้งโดนแล้วยังคือบ่เห็นตัวเลข
เอา ขูดซื่อๆมันบ่เห็นดอก มันต้องใส่ตัวซอย นี่ตัวซอย ต้องทาแป้ง มันจังสิเห็นตัวเลขชัด
ต้องทาแป้งน้ำตีจังอีเห็นเลขชัดนะ
แม่นต้องทาแป้งถึงจะเห็นเลขชัด นะ ใส่หลายๆเลยนี่ ต้องทาแป้งตัวข่อยมีสูตรเดี๋ยวข่อยบอกว่าสูตรมันสิเป็นจังได เห็นบ่
ปาดทาไล่ปานนี้เลยตี
อันนี้ละมันจังสิเห็นชัดขั้นตอนต่อไปเจ้าต้องอธิษฐาน
อธิษฐานติ
อธิษฐานเลย
อธิษฐานเลยเนาะ
อธิษฐานเลยเอา
ขอให้เห็นตัวแดงแดง ขอให้เห็นสัดสัด ขอให้ถึกเด้อสาธุ ไม่ทานเลยเด้อ
ทาเลยทาเลยทาเลย เออได้แท้งวดนี้ได้แท้ค่อยว่า ได้แท้
เอ้า คือบ่เห็นตัวเล็ก
เจ้าเฮ็ดอย่างเนี้ย
เอาเจ้าบ่ค่อยว่าจังได
ต้องทาแป้ง มันจังสิเห็นตัวเลขชัด
ค่อยก็เฮ็ดตามเจ้าบอกได้ล่ะ
<laughs> ข่อยบ่ได้ให้เจ้าทาจังซี่ข่อยให้เจ้าเอาแป้งทาต้นไม้มันจังสิเห็นตัวเลขชัดๆ
เจ้าก็บ่บอกให้ค่อยทาต้นไม้เนาะ
โอ้
ว่าเจ้า
ตาย
ให้ทาอันใด
ผู้น่ะเลขขึ้นหมดแล้วพุ่นเหลี่ยมโม่งๆเลขขึ้นหน้าเจ้า
ตัวใดอะ
ข่อยประชด โอ้ <laughs> โอ้ โอ้อ่ะ <laughs> ทำนี่แหละทำนี่แหละ โอ้ ตาย